สวัสดีครับผู้ฟัง กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกบัญชา หรินเดช รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 ซึ่งสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 ถึง 46 และสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงที่ตั้งหน่วยได้ร่วมกิจกรรม และเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กและเยาวชน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การแสดงบนเวที การเล่นเกมตอบปัญหาชิงรางวัล การแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร เช่น อาวุธประจำกาย รถฮัมวี่ติดปืนกล เฮลิคอปเตอร์ การจัดแสดงรถยนต์สายช่าง อุปกรณ์ด้านบรรเทาสาธารณภัย พร้อมเครื่องเล่น และอาหารบริการให้เด็กและเยาวชนที่มาร่วมงาน ณ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านทุ่งผีปั้นรูป ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการสนับสนุนกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ครับ